สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ PANTV Shopping ช็อปง่ายๆราคาเบาๆ
ราคาเบาๆและโชโฮจอยค่ะ
อยู่กับผมโชโฮสโอมครับ แม่น้องจอยครับ ในปัจจุบันนี้โรคระบาดต่างๆ ก็ยังคงอยู่กับเรา แต่เรื่องของการใส่ใจดูแลสุขภาพนั้นสำคัญที่สุดหลายคนไม่ปล่อยปละละเลยครับ
อืม
โดยเฉพาะถ้าเรายิ่งอายุเยอะขึ้นแล้วเนี่ยร่างกายเราเริ่มถดถอยลงไป โดยเฉพาะเรื่องของผิวพรรณคุณผู้ชมครับเรื่องผิวพรรณเนี่ยคนตัวเลขเยอะขึ้นมากขึ้น
อืม
รอยเหี่ยวย่นก็เริ่มมา
จริง
รอยตีนกาก็เริ่มมีนะฮะทุกคนก็เริ่มมาดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องของรอยเหี่ยวย่นและก็เรื่องของความหมองคล้ำนั่นเองครับ
อ่ะพอพี่โอมพูดมาแบบนี้แล้วพอพูดถึงอายุขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าใครนะเริ่มที่จะย่างเข้าเลขสามแล้วเนี่ยอายุสามสิบขึ้นไปปัญหาแรกที่คุณจะต้องเจอเลยนะคะนั่นก็คือปัญหาเรื่องของข้อเข่าต่างๆนะคะรวมไปถึงอาการปวดหลังต่างๆโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะที่ผ่านการมีบุตรหรือว่ามีลูกมาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าแคลเซียมในร่างกายของคุณเนี่ยจะหายไปเยอะมากๆและแน่นอนว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นตามมานั่นก็คือปัญหาเรื่องของข้อเข่าต่างๆรวมไปถึงผมร่วงอีกด้วยบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่หลายคนไม่อยากจะเจอเลยล่ะค่ะ
อืม แต่ถ้าไม่อยากจะเจอไม่ต้องกลัวน้องจอย เพราะว่าวันนี้นะครับเรามีตัวช่วยที่จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้
อืม
อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยมาทำความรู้จักที่อยู่ด้านหน้าของผมนี้นะครับกับ AB Collagen นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร AB Collagen ไตรเปปไทด์ผสมรังนกแท้หนึ่งเดียวในประเทศไทยไม่เหมือนใคร
อืม ไม่เหมือนใครเลย
เพราะมีที่นี่เจ้านี้เจ้าเดียวครับ ที่พิเศษเป็นคอลลาเจนไทรทูครับชนิดไตรเปปไทด์นะฮะมีความสามารถในการเสริมน้ำตามข้อต่างๆ
ค่ะ
ใครที่ปวดข้อ ปวดกระดูกหรือปวดเมื่อยตามร่างกายตัวนี้จะเข้าไปเสริม
อืม
น้ำบางทีเนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นภาพอ่าบางทีข้อต่อเราเป็นแบบนี้น้ำหล่อเลี้ยงมันน้อยลงเราเริ่มเสียสีมากยิ่งขึ้นก็เกิดอาการปวดด้วย
อาๆค่ะ อืม ซึ่งปัญหาต่างๆ เหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเกิดขึ้นกับมักจะเกิดขึ้นกับผู้ที่มีอายุมากๆนะคะมันจะมีอาการที่ฟ้องบอกเราก่อนนั่นก็คืออะไร เวลาที่เราเนี่ยเดินเหินไปไหนเดินขึ้นลงบันไดหรือว่างอข้องอขางอเข่าต่างๆ มันจะมีอาการเจ็บแบบเสียวๆแปลบๆแล้วก็จะมีเสียงดังกรอบแกรบขึ้นมา นั่นก็เกิดจากการที่กระดูกอ่อนตามข้อต่างๆของเรามันเสื่อมถอยลงไป
ใช่ บางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยววันนี้เราจะมีภาพคุณผู้ชมได้ดูกันนี่นะฮะว่าเป็นภาพที่แสดงถึงน้ำในข้อต่อตามร่างกายของเรา
อืม นี่เลย
เดี๋ยวให้น้องจอยโชว์เลยคุณผู้ชม จะได้ดูกันเป็น step ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณผู้ชม ถ้าเราเน้นๆเนี่ยดูแบบนี้นะครับในข้อที่หนึ่งกับข้อที่สอง สังเกตไหมฮะหนึ่งกับสองเนี่ยสีฟ้าจะเป็นน้ำที่ไปหล่อเลี้ยงตามข้อนะฮะ
อืม
ที่จะคอยลดแรงเสียดทานของข้อกระดูก แต่พอเราอายุเยอะขึ้นมากขึ้นเนี่ยหรือบางคนทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพทำลายสุขภาพร่างกายก็จะผลิตคอลลาเจนเนี่ยน้อยลงไปเป็น
ค่ะ
step สาม สี่ ห้า
อืม
สังเกตไหมฮะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยมีน้ำสีฟ้าหล่อเลี้ยงเนี่ยคือการทำงานของข้อเลยก็จะเป็นปกติแต่ยามใดเวลาไหนก็แล้วแต่ที่น้ำที่ไปหล่อเลี้ยงตามข้อเราน้อยลงน้อยลงน้อยลงเนี่ยข้อต่อมันจะเสียดสีกันแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ อย่ารอให้สายเกินแก้ค่ะ หรือว่าใครอาจจะมีปัญหาต่างๆเหล่านี้แล้วก็ตาม แต่ว่าพยายามพยายามนะคะที่จะหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆมาบำรุงสุขภาพ แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นเลย แล้วก็ไม่เห็นผล วันนี้จอยมีสิ่งดีๆมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมแล้ว อย่างที่เราเห็นตรงข้างหน้านี้เลยนะคะ เอ บี Collagen นะคะ ไตรเปปไทด์ผสมรังนกแท้ ตัวนี้คุณผู้ชมถ้าได้ยินคำว่าคอลลาเจนแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นคอลลาเจนที่พิเศษมากๆเลย ตัวนี้เนี่ยคือคอลลาเจน type ทูนะคะ เป็นคอลลาเจนจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรงตัวนี้เนี่ยเขาจะเข้าไปช่วยในเรื่องของกระดูกได้อย่างโดยตรงเลย
อืม
ด้วยความที่เขานะคะเป็นคอลลาเจนนะคะไตรเปปไทด์เขาเป็นโมเลกุลที่เล็กมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการซึมนะคะ
ใช่
การเข้าไปใช้งานเนี่ยสามารถเข้าไปใช้งานได้อย่างง่ายดายนะใครที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำในข้อไม่มี
ครับ
หรือว่าปวดตามข้อตามเข่าต่างๆ ตัวนี้เขาจะเข้าไปแก้ไขได้นะคะ ทำให้เราเนี่ยมีน้ำในข้อเข่ามากยิ่งขึ้น แล้วก็จะทำให้อาการเจ็บปวดของเราลดลงด้วยคอลลาเจนนั่นเอง
แน่นอนว่านอกจากมีคอลลาเจนแล้วพิเศษบอกว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยเพราะว่า เอ บี Collagen นี้นะครับได้มีการผสมรังนกแท้ไปหนึ่งช้อนถ้าเราผสมไปเนี่ยนะคุณผู้ชมครับได้ความเข้มข้นของรังนกเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โห
รังนกแพงไหมน้องจอย
แพงสิพี่โอม
แพงมากผู้เฒ่าผู้แก่ที่ต้องทานเนี่ยเพื่อสุขภาพเนี่ยนะฮะแต่บางคนบอกว่าถ้าซื้อรังนกอย่างเดียวมันก็จะได้ไม่ครอบคลุมแต่นี่
ค่ะ
เอ บี Collagen คุณผู้ชมครับกล่องนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับได้เรื่องของกระดูกได้เรื่องของผิวพรรณและรังนกแท้เข้มข้นถึง
อืม
สามเปอร์เซ็นต์เวลาเราทานเข้าไปหนึ่งช้อนเนี่ยนะฮะแน่นอนว่ารังนกนี้จะมาดูแลเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็การช่วยเสริมสุขภาพให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นสำหรับวัยกลางคน
ค่ะ
เอ บี Collagen ใส่ใจวัยกลางคนแบบนี้แล้วครอบคลุมทุกอย่างจริงๆครับบอกเลยว่า เอ บี Collagen นี้จบทุกอย่าง
อืม
จบไหมน้องจอยจบไหม
จบเลยครบจบในตัวเดียวในกระปุกเดียว
เพราะว่ามีเหนือกว่าแบรนด์อื่นๆมากมายในท้องตลาดที่เราได้เห็นกันเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
จบเพราะว่าเรามีการการันตีมีรางวัลด้วยนะครับได้รับรางวัล Beauty Legend สองพันยี่สิบด้านสุขภาพนะฮะ
อืม ค่ะ
และนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับรางวัลนี้การันตีอันดับหนึ่งไม่พอแล้ว
อืม
เรายังมีผู้ใช้จริง
อ่า
จากผู้ใช้จริงเราไปติดตามกันเลยว่าผลลัพธ์เนี่ยเป็นอย่างไรใช้แล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนี่เลยน้องจอยนี่ส่วนแล้วก็เป็นคุณพ่อคุณแม่พ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยนะฮะที่ส่งเข้ามาบอกว่าทานไปแล้วเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอ่าส่งมาให้กับทางแอดมินของเราเราเลยมารีวิวการันตีคุณผู้ชมอยู่เพื่อใครกำลังจะตัดสินใจว่าเอ๊ะจะซื้อดีไม่ซื้อดี
ค่ะ
เอ บี Collagen นี้จะตอบโจทย์การดูแลจริงหรือไม่วันนี้ confirm ทั้งรางวัล confirm ทั้งเรื่องของคนที่ใช้จริงด้วยนะฮะ
อ่ะแล้วบอกเลยคุณผู้ชมค่ะว่าวิธีการทานของเขาเนี่ยง่ายมากไม่ยากเลยนะคะ ในหนึ่งกระปุกแบบนี้เนี่ยเขาจะมีช้อนแถมมาให้ด้วยนี่เลยนะคะนี่คือช้อนที่เขาแถมมาให้ ตักง่ายๆเลยนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนำไปผสมกับน้ำหนึ่งแก้วเป็นอุณหภูมิปกติเลย จะทานเวลาไหนก็ได้ก่อนอาหารตอนเช้าก็ได้หรือว่าก่อนนอนก็ได้นะคะ เอาตอนที่ท้องว่างๆเลยอันนี้จอยแนะนำมานะคะ บอกเลยว่าเขาจะดูดซึมได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ให้เป็นน้ำอุณหภูมิที่ปกติ ผสมลงไปนะคะ คนๆๆนะ เดี๋ยวจอยจะทำให้ดูว่าวิธีการ
อ่ะ
ทานเนี่ยง่ายมากเลยนะคะ
มาเดี๋ยวพี่ตักให้ดูคุณผู้ชมนี่ครับเป็นกล่องแบบนี้แล้วคือความปิดมิดชิดมากนะ
อ่า
ไม่ต้องกลัวเลยนี่ก็จะเปิดฝาออกมา
ใช่ ค่ะ
หนึ่งช้อนเนี่ยนะที่เราจะต้องผสมเข้าไปอย่างที่บอกว่าเราจะได้รังนกเข้มข้นถึง สามเปอร์เซ็นต์ อ่าเดี๋ยวเราใส่ไปเลย
อ่า ผสมลงไปเลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าถ้าใครเนี่ยอยากให้เห็นผลเร็วขึ้นก็จะสามารถทานสองเวลาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม ครับ
นี่ผสมลงไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจอยจะคนให้ดูนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องจอยคนดู อ่า
ปกติแล้วเนี่ยคอลลาเจนทั่วทั่วไปเลยเนี่ย
ครับ
มันจะละลายเร็วมาก แล้วมันก็จะใสกลายเป็นน้ำเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าตัวนี้อย่างที่บอกไปความพิเศษของเขาเนี่ยคือมีการผสมรังนกแท้เข้าไปด้วย
เออ บางคนตกใจบอกอุ๊ยแบบนี้ไม่ละลายหรือเปล่า
เอ๊ะทำไมมันเป็น
ทำไมไม่เหมือนแบรนด์อื่นเลยที่คุณผู้ชมเห็นที่เป็นเหมือนว่าเป็นเส้นๆที่น้องจอยคนอยู่นี่นะฮะเป็นรังนกนะฮะที่เป็นรังนกแท้ด้วย
เส้นๆ อ่า ค่ะ ใช่อ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจอยคนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
อ่า
อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นชัดๆว่าเขามีเส้นรังนกนะคะที่ใส่เข้ามาในนี้จริงๆนะคะเลยนะ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้บางคนอาจจะต้องตั้งคำถามเลยบอกว่าชงกับน้ำธรรมดาอย่างเดียวหรือเปล่า
อืม อ่า
หรือว่าต้องชงกับอะไรได้บ้างความพิเศษยังไงน้องจอย
ชงได้หมดเลยความพิเศษของเขาคือสามารถผสมได้กับทุกอย่างเลยนะคะ จะเป็นชากาแฟน้ำผลไม้ได้หมด
ครับ
หรือว่าจะใส่ในอาหารก็ได้
เป็นครั้งแรกในวงการคอลลาเจนเนี่ยนะฮะที่มีการนำรังนกเนี่ยมาผสมอยู่นะฮะแล้วก็ถือว่าดูแลครบทั้งหมดทุกสิ่งอย่างเลยนะฮะอ้าวอันนี้ชงไปแล้วเดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งการันตีให้คุณผู้ชมได้ชมกันวันนี้เรามี
อืม
วี ที อาร์ มาฝากกันด้วยกับ เอ บี Collagen ไปชมกันเลยครับ
เออด้วยอายุที่สูงขึ้นนะคะ ป้าปวดหัวเข่าค่ะ ปวดกระดูก ปวดหัวเข่ามานานแล้วค่ะ เวลาขึ้นลงบันไดนี่ลำบากมากเลย
เวลาเดินอะค่ะรู้สึกเหนื่อยหายใจไม่ค่อยออก แล้วก็แบบหายใจไม่ค่อยทันอะแบบเดินนิดหน่อยก็เหนื่อยแล้วเหนื่อยง่าย แล้วก็รู้สึกมีอาการปวดแข้งปวดขาแล้วก็แบบขาหนูอะเป็นคนขาเล็กกว่าตัว ตัวจะใหญ่ขาเล็ก เหมือนแบบว่ารับน้ำหนักไม่ค่อยไหวอะไรเงี้ยลำบากเป็นปัญหาในชีวิตประจำวันเลยพี่
ป้าสามารถไปออกกำลังกายกับลูกได้นะคะทำให้หัวเข่าป้าดีขึ้น ไปวิ่งได้ค่ะ ไม่เจ็บแล้วก็ไม่มีเสียงก๊อบแก๊บเลยค่ะ หัวเข่าสองข้างดีขึ้น สามารถขึ้นลงบันไดได้ค่ะ
ตอนนี้ก็มีอาการดีขึ้นเยอะเลยค่ะ คือจากเมื่อก่อนเพื่อนชวนไปไหน ก็ไม่ค่อยอยากไปรู้สึกเหนื่อยง่าย ตอนนี้เพื่อนชวนไปไหนก็ไปหมดเลยค่ะ อยากแนะนำตัว เอ บี Collagen ผสมรังนกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะคะ ทานแล้วดีมากเลย
จากที่เรานะคะรับชม วี ที อาร์ ไปนะคะจากผู้ที่ใช้ทางบ้านมาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะคนที่เป็นวัยทำงานหรือว่าคนที่มีน้ำหนักตัวมากๆเนี่ยก็เจอกับปัญหาข้อเข่าเสื่อมเช่นเดียวกัน
วันนี้เนี่ยนะครับมากับโปรโมชั่นสุดพิเศษถ้าใครอยากจะได้ราคาโปรโมชั่นวันนี้ครับซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่แถมฟรีหนึ่งกระปุกใหญ่ครับและเรายังไม่พอน้องจอย
ค่ะ
เรายังแถมอีกหนึ่งกระปุกแบบพกพา รวมถึงถุงผ้านี่เลยคุณผู้ชมที่อยู่ด้านหน้าน้องจอยนี่นะฮะ
โอ้ยสวยมากเลย
อีกหนึ่งใบในราคาพิเศษวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้คือราคาพิเศษคุณผู้ชม แต่ราคาที่เราพูดไปทั้งหมดก่อนหน้านี้
อืม
มันแพงมาก
อ่า
คือตั้งราคา สี่พันเจ็ดสิบ บาท
อ๋ออ๋อ
ถามว่าอยากขายไหม
ค่ะ
เราอยากขาย แต่เมื่อวันนี้นะครับ PANTV Shopping ของเราครับ เราให้ราคาพิเศษจำไว้เลยคุณผู้ชม เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
โห
เอ บี Collagen นี้ใครอยากได้
เลิศ
รีบโทรเข้ามาเลยนะครับศูนย์
ค่ะ
หก สี่ หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เก้า แปด ห้า ครับ และอีกหนึ่งเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หก เก้า สาม ห้า สี่ เจ็ด รวมถึง ไลน์ แอดด้วยนะครับ ไลน์ ไอ ดี เอ บี Collagen หนึ่ง นั่นเองนะครับ
อุ๊ยอยากได้เลยนะคะ เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยสวยมากจริงๆเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะเรื่องของสุขภาพเนี่ยอย่าไว้วางใจนะคะอย่ารอให้สายเกินแก้
อืม
ถ้าสายเกินแก้จะแย่เอานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีสิ่งดีๆมามอบให้กับคุณผู้ชมแล้ว เพราะฉะนั้นรีบโทรมาเลยเพราะว่าสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดจริงๆสำหรับวันนี้นะคะ ทั้งจอยและพี่โอมก็ได้หมดเวลาลงแล้วในครั้งหน้านะคะ PANTV Shopping จะมีสิ่งดีๆอะไรมามอบให้กับคุณผู้ชมอีกติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ